สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ประถมศึกษาปีที่สามในคลิปนี้ เรายังคงเรียนเรื่อง ภาษาท่าต่อจากตอนที่แล้ว ที่เราเรียนไปแล้วสองประเภท นั่นก็คือ ภาษาท่าแทนกิริยาทั่วไปของมนุษย์ และภาษาท่าแทนคำพูด เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ภาษาท่าแทนกิริยาทั่วไปของมนุษย์ ท่ายืนตัวพระ ท่ายืนตัวนาง ท่านั่งตัวพระ ท่านั่งตัวนาง ต่อไปเป็นภาษาท่าแทนคำพูดค่ะ ท่าฉันหรือว่าตัวเรา ท่าเธอ ท่าปฏิเสธหรือว่าไม่ ท่าไป ท่ามา ท่าที่นั่น ท่าที่นี่ ต่อไปเราก็มาเรียนรู้ภาษาท่าประเภทสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือ ภาษาท่าแทนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ภาษาท่าชนิดนี้ จะแสดงท่าทางบ่งบอกความรู้สึกในแบบนาฏศิลป์กันนะคะ นักเรียนเตรียมตัวปฏิบัติตามได้เลยนะคะ ภาษาท่าแทนอารมณ์ความรู้สึก ท่าที่หนึ่ง ท่ารัก ให้นักเรียนนำแขนมาไขว้กันด้านหน้า และวางมือให้ปลายนิ้วสัมผัสที่ฐานไหล่ค่ะ ท่าที่สอง ท่าอาย ให้นักเรียนใช้มือข้างใดข้างหนึ่งเท้าเอวไว้นะคะ หรือจะจีบทรงหลังก็ได้ค่ะ แล้วนำมืออีกข้างหนึ่งแบมือตึงทาบไว้ที่แก้ม พร้อมกับเอียงไปด้านที่ทาบแก้มค่ะ เราสามารถทำสลับข้างกันได้นะคะ ท่าโกรธ ให้นักเรียนใช้มือข้างใดข้างหนึ่งเท้าเอวไว้ค่ะ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งทาบหลังใบหูพร้อมกับเอียงไปด้านนั้น ถูขึ้นลงเบาๆ และดึงมือลงเล็กน้อยค่ะ ท่านี้ นักเรียนควรแสดงสีหน้าประกอบด้วยนะคะ ท่าที่สี่ ยิ้ม หรือใช้ในกรณีที่ดีใจค่ะ มือข้างใดข้างหนึ่งเท้าเอวไว้นะคะ มืออีกข้างหนึ่ง จีบหันเข้าหาปากค่ะ และท่าที่ห้า ท่าเศร้า มือทั้งสองข้างไขว้กันระดับหน้าท้อง แบมือสัมผัสร่างกายบริเวณหน้าท้องแล้วก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะ เท่านี้เราก็ได้ท่าเศร้าแล้วค่ะ นักเรียนจำกันได้และพอปฏิบัติได้ไหมคะ เรามาทบทวนภาษาท่าแทนอารมณ์ความรู้สึกกันอีกรอบนะคะ ท่ารัก ท่าอาย ท่าโกรธ ท่ายิ้มหรือดีใจ และท่าเศร้าค่ะ ต่อไปเรามาทดลองตอบคำถามพร้อมกันดูนะคะ แต่มีกติกาอยู่ว่า นักเรียนจะต้องตอบคำถามแข่งกับเวลาภายใน ห้า วินาทีนะคะ ก่อนที่คำถามจะเฉลยคำตอบค่ะ นักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ภาษาท่าแทนคำพูด พร้อมแล้ว ดูตัวเลือกนะคะ จับเวลาค่ะ ข้อที่สอง ข้อใดคือภาษาท่าแทนกิริยาของมนุษย์ พร้อมแล้ว ดูตัวเลือกนะคะ ข้อ สาม ท่าที่นักเรียนเห็นคือท่าอะไร รอบนี้คุณครูไม่มีตัวเลือกให้นะคะ นักเรียนพิจารณาแล้ว ตอบเลยค่ะ ข้อ สี่ ท่าที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้คือท่าอะไร ถ้าพร้อมแล้ว ตอบเลยค่ะ ข้อ ห้า จากภาพหมายเลขใด คือภาษาท่าแทนอารมณ์ความรู้สึก ตอบค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ มีใครตอบถูกทุกข้อไหมเอ่ย แล้วทันเวลาที่กำหนดบ้างไหม ถ้าตอบยังไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนได้หลายๆรอบเลยค่ะ นักเรียนต้องใช้สมาธิในการควบคุมส่วนต่างๆของร่างกาย แยกประสาทสัมผัสต่างๆ จะสามารถทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ